สี่บรรทัดตรงนี้จะถูกเรียกว่าอิทัปปัจจยตา ทั่วโลกธาตุนี้การเกิดแก่เจ็บตายตกอยู่ภายใต้กฎกฎเกณฑ์สี่บรรทัดนี้ อิมัสสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ แปลว่าเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ซึ่งโยมต้องสงสัยต่อว่าแล้วสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไร พระองค์ก็จะบอกว่ายะทิทังแปลว่าได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา ปัจจยาปัจจัยแปลว่าเหตุ เพราะมีอวิชชาเป็นเหตุจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นเหตุจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นเหตุจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นเหตุจึงมีสลายตนะคืออายตนะนั่นเอง เพราะมีสลายตนะจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาจึงมีตัณหาใช่ไหม ไล่ไปจนกระทั่ง ชาติชรามรณะ มีเกิดมีแก่ มีตาย มีทุกข์โทมนัสทั้งหลายเกิดขึ้นเห็นไหม ความทุกข์ในชีวิตเกิดเพราะ เหตุปัจจัยนี้ ถ้าดับเหตุนี้ได้ทุกข์ไม่มีในชีวิต